สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้เราก็มาถึงอำเภอแล้วนะคะ มาร่วมบริจาคนะคะของสิ่งของต่างๆนะคะ
อันนี้เอาไปลงพูด
ลงทะเบียนก่อนนะคะท่านที่มาถึงแล้วนะคะลงทะเบียนก่อนนะคะว่าวันนี้อยู่บ้านของท่านนะคะ
ที่เราร่วมบริจาคเมื่อเช้านี้นะคะ ค่ะก็ นี่จะให้ชมบรรยากาศนะคะ
ได้นำสิ่งของนะคะ
สายธารน้ำใจนะคะของพี่น้องเราชาวอำเภอบ้านม่วงและใกล้เคียงนะคะวันนี้นะคะล้นหลามเลยนะคะที่
หรือว่าเป็น เงินนะคะ ที่เป็นบริจาคนะคะ มาลงทะเบียนให้กับเจ้าหน้าที่ของเราก่อนนะ
อำเภอบ้านม่วงของเรานะคะและนี่จะให้ชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมนะคะ ก็มาชมบรรยากาศนะคะ มาชมบรรยากาศที่หน้าที่ว่าการนะคะอำเภอบ้านม่วงของเรานะคะ บรรยากาศนะคะ สายธารน้ำใจของพี่น้องชาวอำเภอบ้านม่วงเรานะคะค่ะ ค่ะหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะชาวตำบลบัวแก้วเรานะคะ ช่วงเช้านะคะจะเป็นช่วงของตำบลบัวแก้วนะคะ ที่ เห็นอยู่นี่ก็บ้าน ท่างามนะคะ หมู่เก้านะคะค่ะ ค่ะ นี่พามาชมบรรยากาศนะคะ สายธารน้ำใจของชาวบ้านเรานะคะ ค่ะ ก็หลั่งไหลกันมานะคะ มอบของนะคะ เพื่อช่วยเหลือนะคะ
เพิ่มใส่
ค่ะ
เอาไปไม่ทัดจะแม่
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ปัจจัยต่างๆนะคะ ของใช้นะคะ ค่ะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
บันนี้ห้าบันนี้
อ่าไป
เอาบัด
ตึกข้างหอประชุมเลยนะคะ
ใช่คุณจะบ้านก็ใส่บันนี้ หอยมันเฮาเฮาตัวเนาะ
เดี๋ยว
เอาข้าวสารมาสิบ่นะ
ให้ถ่ายรูป
มาเลยนะคะท่านจะถ่ายภาพมอบสิ่งของนะคะทานน้ำใจนะคะ
เอาให้ให้
จากชาวบ้านสรศรีหมู่ที่แปดนะคะ นำทีมโดยนะคะ ผู้ใหญ่หนุ่มผู้ใหญ่บ้านสุดหล่อนะคะ ผู้ใหญ่วันนี้ของเรานะคะ แบ่งตรงกลางไว้ให้กับ ท่านพัฒนาการอำเภอท่านในอำเภอหน่อยนะคะ แบ่งตรงกลางไว้ให้สาวสวยหนุ่มหล่อของเราหน่อยนะคะ อ่า อ่าเรียนเชิญค่ะ ตรงกลางเลยค่ะท่านพัฒนาการอำเภอค่ะท่านนายอำเภอค่ะ อาจารย์ขยับออกมาค่ะแม่ขยับออกมาจะได้ไม่เบียดกันจะได้เห็นหน้าทุกคนนะคะตีโค้งก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะมองกล้องนะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง กล้องนี้อีกนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะมองกล้องนะคะหนึ่งสองหนึ่ง
เช็คยอดดีๆนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวหน้าซองอีกแบบนึงข้างในซองอีกแบบนึงเดี๋ยวเราจะได้ควักกระเป๋าเราเพิ่มเป็นเงินบริจาคนะคะ ไปด้าน ตึกข้างหอประชุมเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางท่านผู้นำนะคะชาวบ้าน
เขาไปถ่ายอยู่นี่เขาก็ถ่ายเข้าเขา
มามา มามาค่ะ ในรถเต็มอยู่นะคะ เต็มท้ายกระบะนะคะ แต่ว่าถือมาแค่ชิ้นสองชิ้นนะคะ ไว้นะคะกับป้ายประชาสัมพันธ์ของเรานะคะสามารถนำสินค้า
ไปสิยางผู้ก้อนเด้อมาพี่
สิ่งของนะคะมาถ่ายรูป
ค่ะเราก็จะเอาของไปลงนะคะ
กับทางท่าน นายอำเภอท่านพนักงานอำเภอได้เลยนะคะ แล้วก็
ฮะ
ใช่ค่ะ เอาสิ่งของหลังเสร็จจากถ่ายรูปก็เอา
ค่ะ เรารถติดมากเลยนะคะ รอคิวนะคะ รอคิวเราเอาของมานะคะ หลังจากที่นะคะไป ไปบริจาคแล้วนะคะ ตรงที่ที่กองอำนวยการนะคะ แต่ว่าเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ แล้วก็มันหนักเนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ จะได้ ค่ะ รอคิวนะคะ เอฟ ซี ดูสิคะ รอคิวมาบริจาคนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ สายธารน้ำใจเราหลั่งไหลมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
เออเดี๋ยวจะสิตรงอยู่
ค่ะ
ยันหลง
มาค่ะ ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ค่ะ
สามัคคีของ หมู่บ้านชาวอำเภอบ้านม่วงนะคะเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันคนละ ชิ้นสองชิ้นนะคะเนาะ
เห็นไหมคะ
เป็นน้ำดื่ม เป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะเนาะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทนายอำเภอก็นะคะ ก็โอ้ไวมากนะคะ มอบของท่านทนายอำเภอ นายอำเภอฮอด
แต่ละบ้านแต่ละบ้านเนาะค่ะเนาะนี่เนาะมา
ถึงนี่แล้ว ค่ะ
จะเอาของมารวบรวมกันที่อำเภอค่ะ
ค่ะ โอ้รวบรวมนะคะ อื้อฮือ
คนละ อันสองอันเนาะค่ะเนาะผู้ใดซื้ออันใดได้ก็เอามาร่วมกัน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะของ ชาวอำเภอบ้านม่วงเนาะค่ะเนาะ รวมน้ำใจเนาะค่ะเนาะถึงจะอยู่ไกล
สายธารน้ำใจนะคะ ของชาวอำเภอบ้านม่วงเรานะคะ ส่งถึงพี่น้องนะคะผู้
ใจก็ยัง
ประสบภัยนะคะเนาะค่ะ
มาหาพี่น้องเนาะ ที่อยู่
บ้านพี่เมืองน้องเราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ส่งกำลังใจให้นะคะเนาะ ชาว
มามาใหญ่มา
อันนี้อันนี้จับเลยเด้อ เอาไปเร็วเร็ว
ใส่ถุงดำมา
เอาไม่น่ากินมาเลย ว่าเอาคนนั้นก็ใส่คนนั้น ฮะ เอาแล้วมาทำที่นี่ป่ะ ไม่แม่น รถนะเนาะคนน้ำเนาะ มันอยู่น้ำนี่เดี๋ยวมาแข่งเนี่ย ผู้หญิงก็ได้ไม่ต้องผู้ชายแต่ผู้หญิงก็ได้เว้ย มันจะเป็นผู้ชายนะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้หญิงเลี้ยงแบกดีผู้หญิงแบกดี ผู้หญิงแบกดีผู้ชาย
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะท่านนายอำเภอก็มา ลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะคะ มาช่วยกันกับชาวบ้านนะคะ กับจิตอาสานะคะท่าน ไป เราก็รอท่านอื่นนะคะสรซีเล่านะคะ คิวต่อไปนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ มาแล้ว หลังเธอ มาแล้วนะคะ ของสรซีเล่านะคะ
โอ้
ค่ะ
ก็ไปท่าน
ต้นไม้
บอกเขาไม่ยังไงมันเดี๋ยวยาวลงทะเบียนได้มาเด้อ ลงทะเบียนไป
สวัสดีครับ ลงทะเบียนแล้วบอก
ไอ้บอกท้ายลูกแล้วแต่ท้ายบอกคนเรามีอย่างแน่นะ
โตแล้วไปลงเอาเลย
มาเคย
มามาออกไปเลยดิ
มาทีหลังเนาะโอเคประกาศ
เช็คก่อนกันบ้าง
เอาทีหลังเนาะเขาสั่ง
อันนี้ก็แม่นบ่
ไม่ก็แม่นบอก
ตายคนยกไปเลยตายเขาตาย เอาคุณก็ไม่ใช่นะ
เอาสองคนไหม
เอาหน้าใต้ยกกระชอบใหญ่นะเด็กไอ้กามใหญ่นะ
เอาตรงนั้นไปให้ผมเอง เออ
เอาเอาเรื่องต้นไม้
เอาไปแล้วเอาไปแล้วไปแล้ว
ครับ
บอกครับกล้องอ๋อ
เอาไง
โอ้ยอย่ายกไหม
ไปไปไปเลยไป
ได้ออกเลยครับ
ประตูหน้าเขาหน่อย
เอายื่นยื่นบานเลยนะมาครับบานเลย
ตาเขามองยังก็มองยังไม่
ต้นยงมาเลยไหนเลย ยืนเอาครับยืนเอา
แก้ว
เดี๋ยวให้รถออกก่อนเว้ยให้รถออกก่อน
ลาดเลยสามคันรถเด้อ
เอาน้ำมีบ่ก่อนหนึ่งนะ
โอ้ย ท่านนี้ครับท่านนี้ครับ หามาลูกเลย
ไม่ได้เจ้าของหวานเนี่ยมันนี่ มาเอกเอก
เงินออกไปแล้ว
มามามา
ใจเย็นใจเย็น
เอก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 อ่าหวาน
รักษาคน
ยกขา
เอ้ยอันนั้นมันมีสปริง มีไฮดรอลิกอันนั้นน่ะ
ให้ได้เยอะ เอามาเบียงมาที่นี่บาดเนี่ย เบียงมาเบียงลงเลยครับ ลงเลยลงเลย
เสร็จแล้วนะคะค่ะแล้วก็สายธารน้ำใจนะคะของแต่ละ หมู่บ้านนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ